ท่านาธุชนผู้สนใจในธรรมทั้งหลายอาตมาจะพูดกับท่านทั้งหลายโดยหัวข้อว่า,กา,ว <c oughs> ววาการมีชีวิตด้วยจิตว่างการมีชีวิตด้วยจิตว่างนี่คืออะไรคือสิ่งที่ท่านยังไม่รู้ <c oughs> จะพูดใส่หน้ากรอบหูลงไปเลยว่าคือสิ่งที่ท่านยังไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตไปจิตว่างอย่างไรไม่รู้ว่าจิตว่างคืออะไรการมีชีวิตด้วยจิตว่างก็คือจิตที่รู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งพรวงตามที่เป็นจริงไม่ไปเป็นทาสของสิ่งใดๆไม่ไม่ไปติดผูกพันอยู่กับสิ่งใดๆเป็นจิตว่างเป็นจิตอิสระจากสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ในโลก อย่างนี้รกาจิตว่างจิตฉลาดจิตคิดนึกได้รวดเร็วสำหรับจะว่างไม่เป็นจิตโง่งุ่มง่ามเข้าไปลหลงไหลยึดถือในสิ่งใดก่อนแต่จะทำกําลังทําทําเสร็จแล้วจิตโง่มันก็ยึดถือตลอดเวลามันก็แบกภูเขาอยู่ตลอดเวลามันเป็นจิตวุ่น เป็นจิตติดติดอยู่กับสิ่งนั้นนั่นมันไม่ว่างถ้ามีสติปัญญารู้เพียงพอในเรื่องของธรรมชาติเรื่องกฎของธรรมชาติเรื่องหน้าที่ตามกฎของธรรมชาติเรื่องผลจากหน้าที่เป็นต้นแล้วก็รู้ว่าไอ้ธรรมชาติทั้งหลายมันเป็นอย่างนั้นเองจะไปหมายมั่นตามความ ต้องการข้องเราไม่ได้ถ้าเราก็เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านั้นโดยไม่ต้องหมายมั่นคือโดยจิตที่เป็นอิสระมีจิตเป็นอิสระจากทุกสิ่งนี่เรียกว่าจิตว่างว่างจากอะไรว่างจากกิเลสท,ที่เกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น แต่เต็มไปอยู่เต็มอยู่ด้วยสติปัญญาที่จะควบคุมสิ่งเหล่านั้นที่จะจัดการกับสิ่งเหล่านั้น <c oughs> ด้วยจิตที่เป็นอิสระจึงไม่รู้สึกเหน็ดเนื่อยสะดุ้งหวาดเสียววิตกกังวลระแวงไม่จำเป็นโรคประสาทให้อายละอายแมว คนมีจิตวุ่นผูกพันอยู่กับสิ่งต่างๆตลอดเวลาตั้งแต่ก่อนทำกำลังทำทำเสร็จแล้วก็มีจิตวุ่นหิวด้วยสิ่งเหล่านั้นมันก็ต้องเป็นโรคประสาทให้ละอายแมวละอายสุนัขด้วยละอาอสัตว์ทุกชนิดที่มันไม่เป็นโรคประสาทคนกินยาแก้ปวดหัว แมวไม่ต้องกินคนกินยาระงับประสาทแมวไม่ต้องกินคนกินยาระงับปวดหัวระงับโรคประสาทเป็นตันๆทั้งโลกแล้วก็ยังปวดหัวแล้วก็ยังเป็นโรคประสาทแมวไม่ต้องกินยาปวดแก้ปวดหัวไม่ต้องกินยาระงับประสาทแมวก็ไม่เป็นโรคประสาทตัวหนึ่งแล้วก็คิดดู น่าละอายหรือไม่น่าละอายถ้าเราจะคำนวณดูในโลกนี้กินยาแก้ปวดศรีรษะกินยาระงับประสาทกันวันหนึ่งวันหนึ่งทั้งโลกนะสะกี่ตันกี่สิบตันก็ยังมีคนเป็นโรคประสาทประเทศไทยนี่ว่าเป็นกันเป็น,นแสนทั้งโลกจะเป็นกี่สิบล้านกี่ร้อยล้านทั้งที่กินยาแม้วไม่ต้องกินยาสักเม็ดหนึ่งมันก็ไม่ปวดหัว สัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกันแหละเนี่เพราะว่าสัตว์มันอยู่ในจิตว่างไม่หมายมันยึดถืออะไรเป็นตัวกูเป็นของกูไอ้คนเนี่ยมันยึดถืออะไรเป็นตัวกูเป็นของกูไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างรอบด้านทุกประการน,นี่มันมันอยู่ในความยึดถือยึดถือในสิ่งใดก็เป็นพาดของสิ่งนั้นนี่เป็นหลักธรรมะ สูงสุดซึ่งควรจะรู้ไว้ว่าเราไปยึดถือในสิ่งใดเราก็จะเป็นชาติของสิ่งนั้นเรายึดถือจนไปหลงรักมันเราก็เป็นชาติของสิ่งที่เรารักเราไปยึดถือจนโกรธมันเกลียดมันเราก็เป็นชาติของสิ่งที่เราเกลียดเราโกรธเพราะเราต้องไปเกลียดมันต้องไปโกรธมัน กลัดกลุ่มร้อนรนอยู่ด้วยความโกรธและความเกลียดถ้าเราไปยึดถือลงไหลมันสงสัยมันวิตกกังวลมันก็เป็นธาตุของสิ่งนั้นไม่รูปนั้นจึงเรียกว่าโลกโกรธลงสามอย่างนี้เป็นผลของความยึดถือ ยึดถือในสิ่งใดแล้วก็ต้องเป็นทาสของสิ่งนั้นคือสิ่งนั้นมาย่ำยีหวใใจเราได้บังคับใช้เราได้ให้ไปหาอะไรก็ได้ให้ไปฆ่าใครก็ได้ให้ไปกระโดดนั่นตายเองก็ได้นี่เรียกว่าไม่มองเห็นสิ่งนั้น,น,นตามที่เป็นจริงแล้วก็เข้าไปยึดถือเข้าไปยึดถือแล้วจิตมันก็ไม่ว่าง มีคนโง่เขลาที่เป็นครูบาอาจารย์ก็มีพูดว่าจิตว่างไม่ได้จิตต้องคิดนึกเสมอถูกแล้วแต่คิดนึกอย่างไม่ยึดถือนั่นแหละคือว่างคิดนึกอย่างไม่ยึดถืออะไรมาเป็นของกูมาเป็นตัวครูนั่นคือจิตว่างถูกแล้วจิตมันต้องคิดนึกต้องรับอารมณ์ต้องคิดนึกแต่อย่างโง่ไปยึดถือมันก็เรียกว่าว่าง จิตไม่ยึดถือในสิ่งใดจิตก็ว่างจากสิ่งนะั้นเหมือนกับมือของเราเนี่ยถ้าไม่ไปจับจวยสิ่งใดก็เป็นมือที่ว่างไม่ไปจิตอยู่กับสิ่งใดเดี๋ยวมือมันว่างที่เรามีจิตที่มองเห็นสิ่งทั้งปวงว่ามันเป็นอย่างไรตามที่เป็นจริงแล้วไม่ไปยึดถือคือไม่หมายมันเป็นตัวกูของกู แม้แต่ชีวิตร่างกายนี่ก็มีได้ใช้มันได้โดยไม่ต้องยึดถือเป็นตัวกูของกูการงานก็ทําได้ทั้งที่ไม่ต้องยึดถือเป็นตัวกูของกู้เพราะมันทําด้วยสติปัญญาที่มีอยู่ในนามรูปที่ควบคุมอยู่ด้วยสติปัญญาอันถูกต้องไม่ใช่ความโง่จิตก็ควบคุมนามรูปนี่ให้ทําอะไรไปได้ตามหน้าที่โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ถ้าจิตมันโง่ จิตมันไม่ว่างมันจิตเต็มอยู่ด้วยกิเลสเต็มอยู่ด้วยอวิชชามันก็ให้ร่างกายนี้นาม,มารูปนี้ทำอะไรไปได้วยความโง่ก็มีความทุกข์นี่ไม่ว่างจากกิเลสไม่ว่างจากความทุกข์จิตนั่นไม่ว่างจากกิเลสจิตนั่นไม่ว่างจากความทุกข์เราเรียกว่าจิตไม่ว่าง ไม่ว่างก็คืออยู่กับกิเลสและอยู่กับความทุกข์ถ้าจิตว่างก็เป็นจิตที่อิสระเต็มอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะเต็มอยู่ด้วยสติปัญญาประพฤติรกระทำถูกต้องหมดทั้งทางกายทางวาจาและทางจิตเองในจิตว่างจึงนำชีวิตไปแต่ในทางที่สงบเย็น าเรามีชีวิตโดยจิตว่างเราก็มีชีวิตที่เย็นคำว่าเย็นนี่เป็นความหมายของคระนิพพานคำว่านิพพานแปลว่าเย็นแต่เรามันโง่เราสอนกันมาผิดผิดให้นิพพานเป็นอะไรไปเสียก็ไม่รู้แลวอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ต้องรออีกกี่หมื่นชาติแสนชาติจึงจะได้นิพพานแปลว่าเย็นของร้อนร้อนเย็น ก็เรียกว่านิพพานในบาลีมีอยู่ชัดจชนชาตารูปังนิพพาะยะทำแท่งทองนั่นให้นิพพานโยน้ำรดมันชาตารูปังเหมือนแท่งทองนิพพาะยะทําให้เย็นคำว่านิพพาะยะ,ะคือกิริยาน,นิพพานทําให้เย็นก็เอาน้ำไปรดแท่งทองที่ร้อนออกมาจากบ้าน ขอให้เชื้อความหมตริตเต้ากน,นิพานแปลว่าเย็นเย็นกายเย็นตายเย,เย็นอะไรที่ไม่มีความร้อนแลเรียกน,นิพานไปตามแบบของสิ่งนั้นนั้นวัตถูก็น,นิพานได้จิตใจกน,นิพานได้ร่างกายก็อน,นิพานได้คือมันเย็นกันแล้วกันถ้าจิตว่างไม่เป็นพาดของอะไรไม่ผูกจิตอยู่กับอะไรก็เป็นจิตเย็น ชีวิตไปเย็นชีวิตที่อยู่ในจิตว่างมันเป็นชีวิตเย็นใครไม่ชอบก็ได้ถ้าใครชอบก็ควรจะสนใจทำให้มันเป็นชีวิต,วท,วตที่เย็นคือเป็นชีวิตที่ประกอบอยู่ในจิตว่างจากกิเลสตัณหาว่างจากความทุกข์ว่างจากต้นตอของปัญหาก็คือว่างจากอวิชชา ถ้ายังไม่รู้ก็หยุดไว้ก่อนก็แล้วกันว่าอย่าไปหลงหยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนหรือเป็นของตนระวังว่าจะเพียงเท่านี้อวิชาก็ไม่เกิดมันคุ้มครองได้ในความยึดถือหลักไม่ยึดถือสิ่งใดโดยความเป็นตัวตนของตนไม่ยึดถือสิ่งใดว่าก็คือว่างมือว่างแลไม่แบกไม่หาบไม่หามไม่ทูลในไรว่า ที่จิตจิตมันก็ว่างจิตว่างมันก็เย็นและสบายนึกถึงเมื่อเราจับถืออะไรไว้อย่างหนักแลก้วนึกถึงเนี่ยเปรียบเทียบกัเเมื่อไม่มีอะไรหนักมันก็ต่างันอย่างตรงกันข้ามมีชีวิตที่จิตว่างก็คือชีวิตที่ปราศจากของหนักปฏิบัติอย่างไรจึงแต่ว่าง ก็ศึกษาให้รู้ในข้อที่ว่าไปจับอะไรเขาแล้วมันไม่ว่างไปจับอะไรเขาแล้วมันไม่ว่างมันไม่ว่างไม่น้ำจะมันตัดเอานะมันตัดเอาด้วยนะไปจับอะไรเขาเป็นตัวตนเป็นความตนแล้วมันตัดเอามันไม่ใช่ว่ามันไม่ว่างเฉยๆไม่ใช่ว่ามันวุ่นเฉยเฉยมันตัดเอาด้วยเจ็บปวด ยึดถืออะไรโดยความเป็นตัวตนเป็นของตนในรูปแบบของความโลภก,ก็ดีความโกรธก,ก็ดีความล้มก็ดีมันกัดเอาทั้งนั้นแหละยึดถือชีวิตชีวิตมันก็กัดยึดถือเงินทองข้าวของมันก็กัดยึดถืออะไรมันสิ่งนั้นมันก็กัดยึดถือนิพพานก็ไม่มีนิพพานเพราะนิพพานไม่ใช่สิ่งที่จะยึดถือได้ ยึดถืออนิพานของกูเป็นเรื่องหลอกของคนนั่นเองเอาอะไรมาเป็นนิพานแล้วก็ยึดถือทั้งเมื่อมียึดถือแล้วไม่ไม่มีไม่มีดับทุกเมื่อยึดถือแล้วไม่มีว่างถ้าเจอเป็นทุกข์แล้วก็ไปยึดถือสิ่งไรสิ่งนั้นมันจะตัดเอาอย่างน้อยก็ด้วยความที่มันไม่เป็นไปตามที่กูนั่นต้องการ สิ่งต่างๆเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎเกณฑ์ของมันเองเรียกว่ามันมีความเป็นเช่นนั้นเองเราจะดึงมาอตรูกิเลสต้องรับแต่ความทุกค์ันเรามันไม่ได้เพอไปยึดถือสิ่งใดข้าวสิ่งนั้นก็กัดเอาสมน้ำหน้าทั้งคนโง่อยากไปยึดถือให้เป็นตัวกูให้เป็นของกูทั้งที่มันเป็นของธรรมชาติเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ เรามีหน้าที่แต่เพียงจะเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยถูกวิธีให้ได้รับประโยชน์เอามากินมาใช้มาได้ตามต้องการแต่ไม่ต้องเป็นทุกข์ไม่ต้องถูกกัดไม่ต้องถูกมันตัดเอาเพราะความยึดถือที่คือการปฏิบัติวิธีปฏิบัติโดยรู้อยู่แก่ใจตลอดเวลาว่า ไม่มีสิ่งใดที่เข้าไปยึดถือแล้วจะไม่กัดเอาแม้ที่สุดแต่ระเบียบการประพฤติปฏิบัติถ้ายึดถือแล้วมันก็ยังกัดนะจะถือศีลจะให้ทานจะทําบุญอย่างไรก็ตามถ้ายึดถือแล้วมันก็จะต้องกัดเอาเมาบุญบุญมันก็กัดเอาตัวบุญจะหมดจะสิ้นมันก็กัดเอาบุญยังไม่ให้ผลมันก็กัดเอาเราจะต้องไม่หมายมั่น ให้เป็นตัวกูของกูเป็นไปตามอำนาจของกูยกตัวอย่างว่าคนคนมันซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งมันก็มานอนคิดทุกวันทุกวันแต่ให้มันถูกแค่นั้นแหละมันก็จะเป็นบ้าแหมันยึดถือมากอย่างนี้แต่ถูกก็จริงๆมันก็เป็นบ้าอที่คนหนึ่งซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งก็แกบไว้นั่นแหละ พอถึงวันเขาออกก็ตรวจตรวจฉลากหรือไม่ถูกก็เช่นนั่นเองนมาจะถูกก็เช่นนั่นเองไม่ดีใจจนเป็นบ้านคนสองคนนี้มันต่างกันมากคนนึงมันยึดถือคนหนึ่งมันไม่ย,นนมยึดถือคนยึดถือก็คือคนแบกก้อนหินหนักๆอยู่ตลอดเวลาคนไม่ยึดถือก็คือคนสาบายอยู่ตลอดเวลา พระพุทธเจ้าตรัสว่าไม่มีอะไรที่จะยึดถือโดยความเป็นตัวตนของตนได้แต่ว่าโลกทั้งหมดโลกที่เป็นรูปเป็นนามเป็นอะไรก็ตามอ่ะมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติยึดถือไม่ได้มันว่างจากตัวตนมันว่างจากของตนให้มองเห็นตอนนี้ว่าสุญโยโลโก อัตเตนาวาอัตติเยนาวาโลกนี้ว่างจากตัวตนว่างจากของตนว่างจากอัตตาที่ตัวตนว่างจากอัตติยาที่ขอทิ่เนื่อง้วยตนคอยดูทุกสิ่งที่มีในบ้านเรือนของเราทุกสิ่งมันเป็นไปตามกฎของธรรมชาติไม่มาตามความประสงค์ของเราเพราะจรรัดเราทําให ตรงกับความต้องการของเราได้แต่มันเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินะเราบังคับมันได้เพียงเท่านั้นนะเนี่ยบงทีเราเข้าเกี่ยวข้องกับมันชนิดที่มันจะไม่ตัดเอาเพราะใช้เป็นประโยชน์ได้แต่ถ้าไปยึดถือเป็นตัวต้นจะให้เป็นไปตามตามต้องการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจะต้องมีความทุกข์จะต้องทนทุกข์แม้แต่ชีวิตนี้แม้แต่ชีวิตนี้ มันเป็นไปตามเหตุปัจจัย,ยธรรมชาติจิตใจรู้ความจริงข้อนี้แล้วผสมรวมกับธรรมชาติให้มีความเป็นอยู่ที่ไม่ทนทุกข์ทรมานก็พอแล้วให้มันเป็นอยู่อย่างไม่ทนทุกข์ทรมานก็พอแล้วมันคงเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินั่นเองเห็นสิ่งทั้งปวงโดยความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามกฎของธรรมชาติ ไม่อาจจะมาเป็นตัวกูไม่อาจจะมาเป็นของกูจิตชนิดนี้ว่างจากความยิดถือสามารถควบคุมร่างกายนี้ให้เป็นไปหรือให้เป็นอยู่ในลักษณะที่ไม่ต้องเป็นทุกข์นี่ยปฏิบัติให้มีชีวิตในจิตว่างคือทำอย่างนี้รู้อยู่ว่าสิ่งตั้งปวงเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เราเข้าไปเกี่ยวข้อให้ถูกวิธีตามวิธีของความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยให้ถูกต้องตามกฎของธรรมชาติ <S <S 1> <S 1> เราจะไม่มีความหมายมั่นสิ่งใดด้วยความงูเขาของเราเองว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ต้องมาเป็นอย่างนั้นต้องมาเป็นอย่างนี้มาเป็นตัวกูบ้างมาเป็นของกูบ้าง เนชีวิตนี่บางทีก็จะเป็นตัวกู่นก็เป็นไปไม่ได้คนะ่ับเป็นไปตามกฎของธรรมชาติาเสมอาบางทีก็ต้องการให้ชีวิตนี่มาเป็นของกูเป็นชีวิตของกู่มันก็เป็นไปไม่ได้มันต้องเป็นไปตามากฎของธรรมชาติาเสมอนี่เราต้องร่วมมือกับธรมธรมชาติให้ถูกต้องเข้าใจกฎเกณฑ์ของธรรมชาติให้ถูกต้อง แล้วประพกพืหผสมคล้อยกันไปกับอาการที่มันจะต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาตินี่เรียกว่าร่วมมือกับธรรมชาติอย่างถูกต้องก็มีลมหายใจอยู่ได้โดยไม่ต้องเป็นทุกข์เพราะมันมีความถูกต้องอยู่ในชีวิตนั่นอย่างที่เรียกว่ามีความถูกต้องแปดประการธรรมมาทิฏฐิ ความรู้ความคิดความเห็นถูกต้องสม,มาสังกปโปความประทะปรรถนาถูกต้องสม,มาวาจาพูจาถูกต้องสม,มาธรรมโตการงานถูกต้องสม,มาอาจีวโวดำรงชีวิตถูกต้องสม,มาวายามโมภพาเพยียนถูกต้องสม,มาสติมีสติถูกต้องสมาสมาธิมีความตั้งใจมั่นว่าอย่างถูกต้องมันถูกต้องหมดกพระรู้ธรรมชาติ ว่ามันมีกฎเกณฑนของมันอย่างไรเหตุปัจจัยของมันอย่างไรเราอยู่กับมันอย่างถูกต้องก็ไม่มีความทุกข์เ,เรียกว่ามีชีวิตอยู่ด้วยความคิดนึกที่ถูกต้องไม่ไปโง่หมายมั่นอะไรให้เป็นตัวกูของกูเรียกว่าปฏิบัติอย่างถูกต้องในการที่จะดำรงชีวิตวยจิตว่าง ทีนี้มาดูกันต่อไปสักหน่อยว่ามันจะได้ประโยชน์อย่างไรสมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่จะมีประโยชน์อย่างไรก็พอจะเห็นได้เองแล้วว่าที่พูดมานั้นมันก็แสดงอยู่ในตัวแล้วว่าเราจะสบายไม่ถูกอะไรกัดเอาไม่โง่อไปยึดถืออะไรเป็นตัวตนของตนแล้วมันกัดเอาเราจะอยู่อย่างไม่มีอะไรกัดเอา โดยร่างกายก็ดีโดยจิตใจก็ดีจะไม่มีไม่มีปัญหาเกิดขึ้นเป็นความทุกข์เรียกว่าเราก็สบายเหมือนก็อยู่กับนิพพานน้อยๆนิพพานชั่วคราวนิพพานตัวอย่างเ,เรื่อยไปจนกว่าจะถึงที่สุดนี่มีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่สรุปความว่าไม่เป็นทุกข์เลยไม่มีความทุกข์เลยสบายที่สุด สมายกว่าไปอยู่ในสวรรค์ซสีอีกพวกเทวดาในสวรรค์เป็นพวกคนบ้ายึดถือสวรรค์ว่าเป็นตัวตนของตนยึดถือตามารมว่าเป็นตัวกูว่าเป็นของกูนี่มันก็ไม่มีความสุขอะไรหรอกมันเต็มไปด้วยความยึดถืออยู่ที่นี่ในโลกนี้ดีกว่ามีศาสนามีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์ศึกษาเข้าขใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วก็อยู่มีชีวิตอยู่อย่างไม่ยึดมัน่นถือมั่นอะไรไม่มีอะไรตัดเอา้าก็สาบายอยู่ที่นี่เลยสาบายข้อความที่หน้าหัวมีอยู่ในพระบาลีว่าเมื่อพวกเทวดามันจะตายจะจุดสีนั้นถามกันว่าจะไปเกิดที่ไหนดีแต่คนนั้นก็ไม่รู้คนนี้ก็ไม่รู้ไปถามจอมเทวดาจอมเทวดาบอกว่าไปเกิดในมนุษย์โลกมีพระพุทธมีพระธรรมมีพระสงฆ์มีการประพฤติธรรมจันท์ และเทวดาตนนั้นหรือน่าจะเรียกว่าตัวนั้นดีป่ามันก็ตัดสินใจที่มาเกิดในมนุษย์โลกเพื่อพบประพุทธประสามประสงค์มีการประพฤติธรรมชาตในโลกมนุษย์นี่มีการประพฤติธรรมชรย์ประพฤติแล้วจะเป็นอิสระจะว่างจากการยึดถือแล้วก็จะไม่มีความทุกข์เลย คอเรามองเห็นว่าชีวิตจะไม่เป็นทุกข์นั่นมันต้องอยู่ด้วยความไม่ยึดถือถ้ามีความยึดถือแล้วจะเป็นทุกข์ทั้งนั้นจะไปอยู่ในเมืองสวรรค์กามาวาจรสวรรค์รูปาวาจรอ,อยู่ในพรหมโลกชั้นสูงสุดยึดถือตัวกูยึดถือของกูแล้วเป็นทุกข์ทั้งนั้นข้อความในพระบาลีปากกชัดอยู่แล้วว่าในพรหมโลกนั่นแหละเป็นที่ยึดถือเก่งกว่าที่ไหนหมด เพราะว่ามันเป็นชีวิตที่เป็นสุขตามแบบของพรหมยิ่งเป็นสุขมากเท่าไรมันก็ยิ่งยึดถือมากทัางนั้นมันจึงมีคากล่าวว่าพวกพรหมกลัวตายมากที่สุดยิ่งกว่ามนุษย์ถ้ามันยึดถือในความสุขตามแบบพรหมนั้นมากเกินไปเทียด้วยดีแต่ว่าถ้ายึดถือแล้วแม้ไปเกิดในพรหมโลกขั้นสูงสุดก็ยังเป็นทุกข์และยิ่งเป็นทุกข์ อยู่ที่นี่โดยไม่ต้องยึดถือดีกว่าให้ว่างจากความยึดถือปล่อยสิ่งทั้งปวงไว้ตามธรรมชาติไม่ต้องยึดถือมีวิมุติคือความปล่อยวางเพราะสติปัญญาเห็นว่ายึดถือไม่ได้ยึดถือแล้วมันกัดเอาเราก็จะอยู่เป็นสุขดีกว่านั้นก็คือว่ามนุษย์ทุกคนจะปล่อยอยู่กันเป็นสุข ถ้าไม่ยึดถือโดยกิเลสแล้วจะไม่มีการเบียดเบียนเราจะมีความรักผู้อื่นได้อยู่กันโดยมีหลักการว่าทุกคนเป็นสุขไม่ใช่เป็นสุขคนเดียวมีหลักการว่าสังคมมนุษย์หรือสิ่งที่มีชีวิตรวมทั้งสัตว์เดรัจฉานด้วยจะต,ต้องอยู่กันเป็นสุขเป็นสุขเพราะมันมีใครรุกล้ำสิทธิอะไรกัน ล้าต่างคนต่างไม่หมายมั่นไม่ยึดถืออะไรเอามาเป็นตัวกูของกูมันไม่มีตัวกูของกูแล้วมันก็มีความรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติอัตโนมัตินะฟังให้ดีนะว่าอัตโนมัตินะถ้าเราไม่เห็นแก่ตัวไม่มีตัวกูของกูที่ยึดถือเห็นแก่ตัวแล้วจิตนั้นจะรักผู้อื่นโดยอัตโนมัติ ลัทธินี้คือลัทธิที่จะครองโลกให้อยู่กันเป็นพาสุขได้ธรรมาเรียกชื่อลัทธินี้ว่าทร,รม,มิตะสังคมนิยมแก้ปัญหาทั้งหมดในโลกได้เป็นลัทธิการเมืองสูงสุดยิ่งกว่าลัทธิใดๆในโลกนี้ทำรรม,มิตรแปลว่าประกอบด้วยทรรมสังคมนิยมคือถือประโยชน์ของคนทั้งหมดเป็นใหญ่ สังคมนิยมคือถือประโยชน์ของคนทั้งหมดเป็นใหญ่และทำมิตะประกอบอยู่ด้วยธรรมคำว่าธรรมในที่นี้ก็คือไม่เห็นแก่ตัวไม่ยึดมั่นอะไรเป็นตัวกูของกูมันก็รักผู้อื่นโดยอัตโนมัติก็อยู่กันอย่างเป็นสุขเป็นศาสนาของภศษีอารยเมตไตรโดยแท้จริงไม่มีใครเห็นแก่ตัวมีแต่การรัก ผู้อื่นเต็มขนาดและโดยอัตโนมัติหมดปัญหาสมกทีเรียกว่าสีอารยเมตไตรคือมิตรภาพอันสูงสุดประเสริฐไม่มีมิตรภาพใดจะยิ่งไปกว่านี้เมตไตรแปลว่ามิตรภาพมีมิตรภาพเนื่องอยู่ด้วยมิตรภาพประกอบอยู่ด้วยมิตรภาพนี่เรียกว่าเมตไตรสีสังหาราศี อริยะก็ประเสริฐสีอริยเมตไตรพระกอ,อยูเดมิตรภาพอันประเสริฐส,สูงสุดเราจะสร้างโลกประสีอริยเมตไตรได้ที่นี่ในเดี๋ยวนี้ด้วยความมีจิตว่างไม่ยึดถืออะไรโดยความเป็นตัวกูของกูทุกคนเป็นสิ่งเดียวกันเป็นอันเดียวกันชีวิตั้งหมดเป็นอันเดียวกันเพราะไม่มีใครแบ่งแยกมาเป็นตัวกูของกู ขอพิจรารณาดูการมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่ยมีประโยชน์ตนเองถึงที่สุดมีประโยชน์สาคนทั้งโลกทั้งจักรวาลสูงสุดน่าจะเอาอะไรจิตกันอีกเล่าถ้าต้องการมากกว่านี้มันมันก็จะเป็นบ้าแล้วก็มั่งถ้าต้องการมากกว่านี้มันก็จะเป็นบ้าไปแล้วตัวเองก็เป็นสุข เพื่อนมนุษย์เพื่อนมีชีวิตสัตว์มีชีวิตทั้งหลายก็เป็นสุขมันก็ควรจะพอใจนั่นมาเห็นว่าการมีชีวิตอยู่ในจิตว่างนี่พอแล้วต้องการมากกว่านั้นก็บ้าถ้าไม่รู้จักจะเลยก็โง่ขอภายพูดตรงๆเพื่อประหยัดเวลาไม่ต้องการก็โง่ต้องการมากกว่านั้นก็บ้าพอกันที ขอให้ผู้มีจิตว่างอยู่ด้วยความสุขสวัสดีไม่มีความทุกข์เลยตลอดทุกทิิภาราศีการเธอ